ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ โดยบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน ทัวร์เวียดนามเหนือ ฮานอย ฮาลอง ซาปา สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคม เพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท โชคทวีทัวร์ โทร ศูนย์สอง แปดเจ็ดเก้า หนึ่งหกสองแปด
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งยัง
ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ ไบร์ท ทอล์ค กับผมวัช วัชระ กรรณิการ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเพลงที่ชื่อว่าน้ำท่วมของต้องบอกว่าอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังศรคีรีศรีประจวบผมก็เปิดเรียก feel เรียกความรู้สึกเรียกอารมณ์นะฮะที่เกิดขึ้นณขณะนี้เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าแขกรับเชิญของผมเนี่ยวันนี้จะมาพูดคุยกันนะฮะในทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมไม่ว่าจะกรุงเทพหรือทั้งประเทศและแน่นอนครับก็คือขออนุญาตแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณชวลิตจันทรัตน์ตอนนี้ท่านนั่งอยู่ติดกับผมเลยคุณชวลิตครับ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ที่กทม ผมดูท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าท่านบอกว่านี่คือน้ำรอการระบาย
ครับ
คำถามแรกก่อนที่จะตอบว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะน้ำรอการระบาย มี คำคำนี้ประโยคนี้คำเอาใช้คำว่าคำสิคำคำนี้
ครับประโยคคำนี้ครับคำนี้
คำนี้ มีในเป็นศัพท์เป็นแสงเป็นศัพท์เทคนิคของวงการน้ำหรือวงการอะไรที่เกี่ยวข้องกับชลประทานไหม
เอ่อทางด้านวิชาการ
ขออนุญาตนะฮะขอโทษถามจริงๆเลย
ครับก็เอาในส่วนของด้านวิชาการนะครับด้านวิชาการก็เรียกว่าน้ำท่วมนะครับ
อ่า อ่าฉะนั้นฉะนั้น
น้ำ น้ำที่อยู่เกินระดับที่เก็บกักไว้นะฮะอยู่บนผิวดินนะฮะผิวดินผิวถนนนะฮะผิวบ้านนะฮะพื้นบ้านอะไรต่างๆก็เป็นน้ำท่วมนะครับ
อ่า ที่มันลดลงมาอ่า ครับ ฉะนั้นไอ้คำว่าน้ำรอการระบาย คุณคุณชวลิตตั้งแต่เกิดมาหรือเรียนมาเยอะแยะไม่ไม่ไม่เคยเจอนะ
ครับไม่ได้พบครับคืออย่างนี้ครับในในส่วนของการที่น้ำท่วม
ผมเป็นฝ่ายถามฮะ ครับ
นะฮะน้ำท่วมก็คือการที่เป็นเป็นสิ่งที่น้ำเกินนะฮะน้ำเกินกว่าระดับที่เราจะควบคุมไว้อะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นเรื่องของน้ำท่วมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความเสียหายที่เกิดนะฮะกับเจ้าของพื้นที่นั้นๆนะครับส่วนที่หากว่าจะใช้ว่ารอระบายนั่นก็เป็นส่วนของการปฏิบัติการที่จะต้องการจะเอาน้ำออกจากพื้นที่นั้นไปที่อื่นอันนั้นก็เป็นส่วนของการปฏิบัติการครับ
อ่า ก็เป็นวาทกรรมใหม่
ครับก็เป็นคำที่
นี่นี่ผมพูดนะฮะนี่ผมพูดนะฮะ
ใช่ครับเป็นคำที่ใช้ในการพูดขึ้นอีกแบบหนึ่งนะฮะที่ทำให้ดูอ่อนลงนะครับ
ฮะ พอฟังพอฟังแล้วคุณ คุณชวลิต เข้าใจเลยใช่ไหมพอฟังท่านผู้ว่าพูด
ก็เข้าใจว่าเป็นการพยายามจะให้เป็นการสื่อสารในเชิงที่อ่อนลง
ให้มันซอฟต์ลงให้ความรู้สึกดูดีว่าพบเวลาพบพูดน้ำท่วมเนี่ยโอ้โหเรารู้สึกว่านี่คือมหันตภัย
ครับ ครับอ่า
ของของวงของน้ำ
ครับ
นะนี่คืออุทกภัยแต่ถ้าน้ำรอการระบายมันก็คล้ายๆกับสมัยก่อนนะฮะเรารอกระชับพื้นที่
ครับ อ่า
ก็เหมือนยึดนั่นแหละ
<laughs>
อันเดียวกัน
นะครับก็อันเดียวกันนะอันเดียวกัน
จบดีกว่านะผมไม่ขี้เกียจเข้าโรงเรียนทหาร
นะครับครับก็อยู่ที่ใช้คำว่าน้ำท่วมฮะถูกต้องและเป็นที่เข้าใจฮะชาวบ้านทั่วไปก็เข้าใจ
นะฮะ อ่ะ น้ำท่วม อ่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
นะครับพ่อแม่พี่น้องเข้าใจหมดครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกับกรุงเทพมหานครเมื่อสักสองสามวันที่แล้วหรือแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังเกิดอยู่ใครเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้ายบางคนก็โทษขยะบางคนก็โทษผู้ว่าบางคนก็โทษเอ่อนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้
ครับ ครับ
อ่ะ
คืออย่างนี้ครับในความไม่พร้อมของระบบทั้งระบบนี่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของเราเองนี่ถ้าพูดถึงการออกแบบระบบ ที่จัดการในการระบายน้ำต่างๆฮะกรุงเทพทั้งกรุงเทพนี่ฮะออกแบบระบบการระบายน้ำนะฮะอันนี้ก็ใช้คำวิชาการที่เป็นที่เข้าใจชัดเจนกันหมดนะฮะ
นี่เราพูดถึงกรุงเทพนะ อ่ะ ครับ อืม ครับ
ระบบระบายน้ำได้ออกแบบว่าให้รับฝนนะครับที่ตกหกสิบมิลลิเมตร
อืม เดี๋ยวนะหกสิบนี้ไม่ถือว่าตกหนักนะ
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่
กลางๆอ่า
กลางๆฮะเนื่องจากว่าบ้านเรานะเศรษฐกิจบ้านเรานี่ก็อยู่ในระดับที่กำลังพัฒนานะเราในช่วง ยี่สิบ ปีนี้เราทำอะไรเยอะแยะหลายอย่างนะเพราะฉะนั้นเกณฑ์ต่างๆที่เราตั้งขึ้นไว้ก็อยู่พอเหมาะพอสมกับสภาพเศรษฐกิจนะครับ
อ่า กับสตังค์ในกระเป๋า
ใช่ครับเพราะฉะนั้นการออกแบบทุกอย่างนะฮะจะใช้เกณฑ์การออกแบบที่ว่าถ้าฝนตกมา
ฉะนั้น อ่า
หกสิบมิลลิเมตรนะเราจะระบายน้ำได้ภายในสามชั่วโมงด้วยนะฮะภายในสามชั่วโมงครับภายในสามชั่วโมงเพราะฉะนั้นฝนจะตกที่ไหนอย่างไรนะเดี๋ยวจะเห็นในภาพว่าตกเป็นสีที่เราว่าแดงอันตรายหมดทั้งพื้นที่เนี่ย
เอาอยู่ อ๋อเหรอ ฮะฮะ ครับ เออ
ถ้าหกสิบมิลลิเมตรนะฮะสามชั่วโมง
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครเจอว่าฝนตกมาเกินหกสิบหรือหกสิบมิลลิเมตรก็ตามเนี่ยนะฮะแล้วบอกว่าเอ๊ยยังระบายน้ำไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยนะน้ำยังท่วมพื้นที่นั้นพื้นที่นี้อยู่ก็ต้องเป็นที่ยอมรับกันว่าบ้านเมืองเรานะเศรษฐกิจของเรานะฮะใน
ครับ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี่เราใช้การออกแบบระบบที่ หกสิบมิลลิเมตรทั้งหมดครับ
ฉะนั้นท่านผู้ว่าและกทมไม่ผิดใช่ไหม
ทุกอย่างเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ความไม่พร้อมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูกันว่าระบบเล็กระบบกลางระบบใหญ่นี่จะไปกันอย่างไรที่มีความไม่พร้อม
คืออ่ะเดี๋ยว ขออภัยนะผมผมเรียนด้านรัฐศาสตร์มาผมไม่ได้เรียน ด้านวิศวกรรมทางชลประทานหรือใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะฮะ ก็จะถามแบบโง่ๆวันนี้ ที่พี่ชวลิตนะคุณชวลิตพูดกับผมนี่ก็คือว่า เอาจริงๆแล้วบอกต้องบอกว่าทั้งประเทศเลยถูกดีไซน์มาว่าให้ให้ให้ต่อสู้กับน้ำได้หรือรองรับน้ำได้เนี่ยที่ เงื่อนไขว่าตกไม่เกินหกสิบ
หกสิบ
มิลลิเมตร
ใช่ครับ
ถ้าหกสิบมิลลิเมตรท่านผู้ชมนึกนึกไม่ออกก็ตกไม่มากไม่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  ไม่เยอะจัดอ่ะ
ระดับปานกลางฮะเรียกว่าระดับปานกลางครับ
เออปานกลางปานกลางไม่ตกหนักแบบไม่ลืมหูลืมตาเป็นหลายๆชั่วโมง
ครับ ครับ
นะฮะ
เอาอย่างนี้ครับว่าในวันที่
เพราะตังเราน้อย
วันที่
ตังค์ไม่พอต้องไปใช้ตังค์ทั่วๆไป
ครับใช่ครับฮะ
อ่ากรุงเทพก็แบบนั้น
กรุงเทพก็เป็นแบบนั้นครับ
อ่าแล้วทีนี้ ฟังดูเหมือนกับว่าเขาบอกว่าไอ้สองสามวันที่แล้วเนี่ยมันตกมโหฬารชนิดว่าหกสิบคูณสามคือหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรหรืออะไรประมาณนี้จริงไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับในหลายพื้นที่นะตกหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรครับ
อ่ะ อ๋อ
โดยเฉพาะในในในช่วงของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะยี่สิบเอ็ดนี่ถ้านับฝนทั้งวันเนี่ยตกส่วนใหญ่นะฮะ
ครับ
ร้อยกว่ามิลลิเมตรขึ้นไปตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดมิลลิเมตรถึงหนึ่งร้อยหกสิบหกมิลลิเมตรนะในพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานครเลยครับ
ครับ อืม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกมีคนพูดถึงขยะ มีคนบอกว่าตัวเองดวงซวยเหลือเกินบ้านไปอยู่ในพื้นที่ต่ำสุดของกทม
ครับ ก็อย่างนี้ครับว่าอันดับแรกอย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าหากว่าฝนตกเกินวันละหกสิบมิลลิเมตรนี่ก็ระบายไม่ทันอยู่แล้วนะครับหกสิบมิลลิเมตรระบายสามชั่วโมงนะเกินเกินจากนั้นเนี่ยนะในส่วนที่เกินจากหกสิบมิลลิเมตรเนี่ยมันก็จะไปขังอยู่ตามแอ่งต่างๆจะไปท่วมพื้นที่ต่างๆนะเพราะฉะนั้น
สามชั่วโมงใช้เวลาระบาย เออ
พื้นที่ที่ลุ่มต่ำกว่าที่อื่นก็จะถูกท่วมมากกว่าที่อื่น
คือคือเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องกทมอันเดียวนะ
อันเดียวครับพื้นที่กทมอันเดียวอยู่ก่อนครับ
ฉะนั้น ให้ท่านผู้ชมทำความเข้าใจก่อนนะกทมอยู่ในภาคกลางก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าพื้นที่มันจะ
อยู่ในภาคกลาง ครับ
เรียบเท่ากันหมดไม่ใช่
ไม่ได้เท่ากันหมดครับ
มันมีมันมีสูงมีต่ำอยู่
มีสูงต่ำฮะมีเป็นห่วงห่วงเหมือนกับเบ้าขนมครกเป็นพื้นที่พื้นที่ไปนะฮะนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองก็มีถนนนะฮะถนนที่มีการระบายน้ำที่ในบางส่วนจะไม่เพียงพอมากั้นไว้นะพอกั้นไว้ปุ๊บมันก็เป็นล็อกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะฮะเพราะฉะนั้นการระบายน้ำนี่จะใช้ระบบบล็อกเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่แล้วครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่า ครับ
คราวนี้พอสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะพื้นที่ที่ลุ่มต่ำกว่านะ
อืม
จะระบายน้ำได้ช้ากว่าที่ระบายน้ำได้ช้ากว่าเพราะฝนตกที่หลังคาบ้านใครก็ตามนะฮะก็จะไปสะสมกันอยู่ที่บ้านคนที่ลุ่มต่ำกว่า
ไอ้บ้านไหนที่อยู่ในในในที่มันเป็นหลุมหลุมเป็นแอ่งแอ่งเนี่ย
ในแอ่งกระทะ ในแอ่งขนมครกอะไรเนี่ย
คุณเฮงไป
ฮะก็จะได้ เป็นพื้นที่ที่ระบายได้ช้าน้ำท่วมเยอะกว่าคนอื่นนะในระดับความความลึกของการท่วมนี่จะท่วมมากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นในการระบายออกนี่ใช้เวลามากกว่าคนอื่นครับ
ผมผมผมถามผมถามอย่างนี้นะ ข้อมูลแบบนี้กทมก็ทราบใช่ไหม
ครับทราบครับ
แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งทราบมันวันนี้ถูกไหม
เป็นข้อมูลที่ทราบ ไม่ไม่ไม่ได้ทราบวันนี้ครับเพราะทราบมาโดยตลอดว่า
รู้มาเป็นเป็นชาติแล้ว
ก็
เป็นหลายปี
รู้รู้มาตลอดฮะรู้มาตลอดเพราะว่าไอ้การเก็บระดับพื้นดินต่างๆนี่นะฮะเราเก็บข้อมูลไว้พร้อมอยู่แล้วนะฮะจะดึงขึ้นมาดูว่าที่ไหนเป็นอย่างไรนะฮะในเบ้าขนมครกไหนเป็นอย่างไรนี่เป็นอยู่แล้วแล้วก็แบ่งบล็อกต่างๆออกมาเป็นประมาณหกสิบบล็อกเนี่ยได้แบ่งอยู่แล้วนะฮะ
คำอ่าแต่คำถามคือรู้อยู่แล้วทำไม ยังปล่อยให้มันเกิดล่ะผมผมไม่ได้ฟังขออภัยนะผมไม่ได้ฟังฟังขาประจำกทมคือไม่ได้หมายความว่า
ก็
มีมีความรังเกียจเดียดฉันอะไรกทมตอนเขาจัดไฟที่ที่ตรงเสาชิงช้าผมก็ไปดูนะเออ
อ๋อครับ ครับ
คือรู้อยู่แล้วทำไมไม่ไม่
รู้อยู่แล้วนะฮะว่า
รู้ข้อมูลอยู่แล้วทำไมไม่แก้
อย่างพื้นที่อ่อนแอนะเรียกว่าพื้นที่อ่อนแอพื้นที่เสี่ยงที่เกิดน้ำท่วมนะฮะ
เออเออ เออ เออ
ก่อนนี้มีอยู่ยี่สิบสองพื้นที่
ครับ
ถัดจากยี่สิบสองพื้นที่นั้นไปก็มีการสร้างบ้านนะฮะมีการถมพื้นที่มีการสร้างถนนเพิ่มเติมนะฮะ
ครับ
จุดอ่อนต่างๆก็เพิ่มมาเป็นอย่างอย่างอย่างช่วงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามเนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นเป็นสามสิบหกจุด
ครับ
ไอการที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะอย่างแรกอย่างผมเรียนคือมีการก่อสร้างการก่อสร้างหลายอย่างนี่ก็ไปเกิดการกั้นบริเวณที่
อ่ะ
เดิมไม่มีอะไรกั้นอยู่
ครับ
นะการระบายไม่คล่องตัวเหมือนแต่เดิมอันนั้นก็เป็นประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่สองการทรุดตัวของกรุงเทพมหานครมีตามปกตินะฮะในแต่ละปีนี่จะมีการทรุดตัว
ครับ เฉลี่ยประมาณสัก
ประมาณห้ามิลลิเมตรห้ามิลลิเมตรนี่สิบ
ห้ามิลไม่ถึงหนึ่งเซนนะ
สิบปีก็ห้าเซนนะสิบปีก็ห้าเซนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาห้าเซนติเมตรเนี่ยนะฮะทรุดลงไปเนี่ยตัวไล่ตั้งแต่ว่าท่อระบายน้ำข้างถนน
อ่า ครับครับ
ท่อระบายน้ำข้างถนนนี่จะทรุดตัวลงไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็จะแอนตกท้องช้างแอนตกท้องช้างไอการระบายน้ำเนี่ยโดยที่ตามที่ออกแบบไว้เดิมก็จะไม่วิ่งไปตามปริมาณนั้น
อืมอืม เอ่อเดี๋ยวนะฮะคือหมายความว่าสมมุติว่าเรามีเราเอ่อกทมหรือเจ้าหน้าที่ทำท่อระบายน้ำเอาไว้
ครับทำไว้
นะพอพอดินมันยุบเนี่ยมันก็
มันก็จะแอนตัว
มันแทนที่จะตรงหรือว่ามันอาจจะเคย
มันจะแอนเป็นช่วงช่วงเลยแอนเป็นช่วงช่วงครับ
อ่า
ไอการแอนตัวนี้ก็เป็นตามธรรมชาติตามปกติของการที่พวกเรามาอยู่ในพื้นที่ดินอ่อนกันนะเพราะฉะนั้นดินจะทรุดตัวนะปีหนึ่งห้ามิลลิเมตรห้ามิลลิเมตรสองปีก็หนึ่งเซนสองปีก็หนึ่งเซนนี้เป็นปกตินะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพื้นที่แต่ละบ้านแต่ละบ้านก็จะทรุดลงไปเหลือตัวบ้านที่สูงกว่าดินทั่วไปเป็นปกติครับ
เออ ครับ อืมอืม อืมอืม อืมหมดหรือยังฮะสำหรับเหตุผลของการเกิดน้ำท่วมเมื่อเมื่อไม่กี่วันเนี้ย
อันนั้นก็คือเหตุทางด้านระบบ
อ่ะฝนตกหนักนะฝนตกหนักรองรับได้ไม่ระบบรองรับได้แค่หกสิบ
นะ ระบบภาพรวม ระบบรองรับไม่เพียงพอนะฮะส่วนเกินนี่ก็ไปอยู่ในที่ต่ำ
อ่ะ ดินยุบอ่ะ
นะและดินก็ยุบตัวเพราะฉะนั้นการระบายโดยใช้ท่อปกตินะฮะจะไม่ทันเวลาเพราะ
อ่า ขยะล่ะ
เออขยะนั้นไปติดอยู่ที่สถานีสูบน้ำฮะขยะนั้นติดอยู่ที่สถานีสูบน้ำตัวคลองก่อนครับเมื่อกี้ถ้าผมพูดนี่คือในท่อนะท่อระบายน้ำที่อยู่ข้างถนนต่างๆนี่มีการแอนตัวแอนตัวในการระบายระบายไปไม่ทันนะจะเห็นในหลายพื้นที่ครับที่ต้องมีสถานีสูบน้ำชั่วคราวไปตั้งจุ่มตั้งจุ่มอยู่อะไรเงี้ยนะฮะผมเองก็เตรียมรูปมาให้ท่านดูเหมือนกันนะฮะถ้าจะ
เห็นหลายคนพูดถึงจัง อืม ครับ อืม อ่า อันนี้ อ่า อันนี้ถนนอันนี้ถนนหรือชายหาดไม่รู้เนี่ย
จะ ข่าวถ้าหากว่ามี
อ่า
รูปภาพนิ่งที่เตรียมไว้อะไรเงี้ยนะฮะก็
ครับ ครับครับ เดี๋ยวจะไล่ไล่มาถ้าอันไหนใช่ก็อันนี้แต่ตอนนี้คือถนนอยู่นะฮะเป็นภาพเคลื่อนไหว
ก็จะ ฮะฮะ ครับครับเป็นเป็นภาพเคลื่อนไหวนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นภาพนิ่งจะเป็นภาพที่ห้าอะไรเงี้ยนะจะเห็นว่า
เออ เออ ครับครับ
ตั้งประจันบานเลยเตรียมพร้อมที่จะดำเนินการนะฮะเพราะว่าฝนมันจะตกอีกนะวันพรุ่งนี้จะเริ่มมีฝนตกเข้ามาอีกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้อย่างภาพที่เห็นในจอตอนนี้ก็จะเป็นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำอันหนึ่งนะฮะหมู่บ้านทองสินนิเวศอยู่รามอินทราสามสิบสี่นะฮะ
เป็น อันนี้เห็นบอกว่าต่ำที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ได้ต่ำที่สุดแต่เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเบ้าขนมครก
ในบริเวณพื้นที่นั้น ไอ้ยา
หนึ่งเบ้าขนมครกเสนาหนึ่งเสนาสองก็อีกหนึ่งเบ้าขนมครกราบสิบเอ็ดก็อีกหนึ่งเบ้าขนมครกนะฮะรามอินทราตอนเหนือนะฮะซอยสามสิบเก้าก็อีกเบ้าขนมครก
โอ้ โอ้ ไม่ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยถ้า คุณพี่ชวลิตพูดแบบนี้เนี่ยหมายความว่า กำลังจะสื่อสารว่า ใน สาม สี่ ห้า เดือนที่เหลือเนี่ยของหน้าฝนเนี่ย
ครับ
คนที่อยู่ในบริเวณเบ้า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 ทั้งหลายเนี่ย ต้องทำใจเหรอ
ก็อย่างนี้ครับในส่วนอันที่หนึ่งก็ต้องต้องทำใจนั้นเป็นเป็นปกตินะครับเหมือนกับเราอยู่ในที่ลุ่มกับคนอื่นเขานะฮะเวลาตกฝนตกบ้านคนอื่นนะน้ำตกบ้านคนอื่นหลังคาบ้านคนอื่นก็ไหลมาอยู่ที่บ้านเรา
เออ เออ เออ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราต้องยอมรับ
เออ
ในการนอกจากว่าจะทำระบบป้องกันตัวเองในเฉพาะพื้นที่สี่เหลี่ยมของบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ป้องกันก็ได้ไม่นานหรอกครับเพราะว่าไอ้การที่เกิดฝนนี่มันเกิดโดยรอบพื้นที่โดยรอบนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนอย่างนี้อันที่หนึ่งนี่ถ้าจะพูดว่าทำใจ เรียกว่าให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ นะครับเตรียมพร้อมรับสถานการณ์อันที่หนึ่งอันที่สองในส่วนของกทมเองนะตอนนี้ก็ทราบแล้วนะฮะว่าสามสิบสามจุดอ่อนนี่เพิ่มมาจากยี่สิบสองเดิมนะฮะเพิ่มมาอีกตั้งสิบพื้นที่นะฮะ
อืม อืม ครับ
สิบพื้นที่จำนวนเครื่องสูบน้ำนะฮะที่กระจายไปเนี่ย
อืม
มันก็จะไม่เพียงพอละ
อืม
นะครับเพราะว่าสมัยที่ผ่านๆมาเนี่ยมีฝนตกตรงไหนก็จะ มีเขาจะมีเครื่องสูบน้ำตรึงประจำพื้นที่อยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็น
อ่ามีอยู่มีอยู่มีเจ้าประจำอยู่แต่อ่าหนึ่ง
ปกติก็คู่หนึ่งคู่หนึ่งที่คู่หนึ่งเพราะว่าเอาไว้สลับกันตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉุกเฉินปุ๊บเสียไปเครื่องอีกเครื่องหนึ่งก็รีบซ่อมก็ยังสูบต่อได้ส่วนเครื่องที่พร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปช่วยตามจุดต่างๆที่วิกฤตนั้นก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับแต่ลองนึกถึงสิครับว่าแต่ก่อนมียี่สิบสองอ่ะยี่สิบสองเพราะฉะนั้นเครื่องประจำก็เอาคร่าวๆก็สี่สิบสี่
เออ ครับ ครับครับครับ อืม เอาสี่สี่
ฮะสี่สิบสี่
แต่ตอนนี้กลายเป็นสามสิบกว่า
มี ขับสามสิบกว่าสี่สิบสี่นั่นก็มีเครื่องสำรองอีกประมาณสี่สิบสี่เช่นเดียวกัน
อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะเตรียมพร้อมที่ว่าตรงไหนเป็น
เผื่อเครื่องทรงเครื่องเสีย
จุดที่หาเครื่องเสียอะไร
อ่าหรือว่าจุดที่มันน้ำท่วมมากก็
เอาไปทดแทนกันได้เพราะฉะนั้นก็มีแปดสิบแปดนะฮะแปดสิบแปดตอนนี้จุดอ่อนนี่มันเกิดขึ้นมาเป็นสามสิบสามนะเพราะฉะนั้นต้องใช้หกสิบหกเครื่องเพราะฉะนั้นหกสิบหกเครื่องนี่ต้องเอาไปตรึงกำลังประจำการอยู่ตามพื้นที่อ่อนต่างจุดอ่อนต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องสำรองอาจจะมีน้อยลงนะฮะถ้าหากว่ามีการเสียตรงไหนมีปัญหาตรงไหนเอาละครับตอนนี้เดือนกันยากตุลาซึ่งฝนจะตกหนักอีกครั้งหนึ่งนี่แหละครับก็จะเกิดปัญหาเยอะเลยครับ
อัดลงไป ทำกทมเตรียมการทันไหม
ตอนนี้ฮะก็ต้อง จัดซื้อเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ
จะทันไหมเอาเอาง่ายๆ
ทันครับ ในก็ในในส่วนของการงบประมาณต้องใช้งบฉุกเฉินก็ต้องคุยกับกระทรวงมหาดไทยนี่ก็เป็นปกตินะครับที่จะต้องรีบดำเนินการนะครับ
แสดงว่าครั้งนี้เนี่ย ถ้าในในในมุมของพี่ชวลิต
ครับ
พี่เห็นใจกทม
ก็
ผมจะปิดเบรกแล้วนะ
เห็นใจฮะเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องมือที่มีอยู่นะก็มีอยู่ด้วยความจำกัดอย่างที่พูดถึงนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทราบแล้วนะฮะว่าจุดที่มีปัญหาเนี่ยเยอะกว่าเดิมเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เครื่องมือที่ไม่พร้อมก็ต้องรีบขอมหาดไทยนะซื้อมาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะได้ถึงเวลากันยาตุลาอีกหนหนึ่งนี่นะฮะก็จะหนักนะครับพอหนักอย่างนี้ปุ๊บนี่อันนั้นเฉพาะส่วนที่จะเอาจากตัวระบบท่อที่มีการแอ่นตัวนะมาลงคลองนะฮะ
อ่า อ่าฮะ อ่า อ่า ครับ อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม
ในส่วนของคลองก็ยังมีหลายพื้นที่ครับไปเดินตรวจคลองได้เลยครับว่าหลายพื้นที่ก็ยังมีในส่วนของวัชพืชก็ยังอยู่นะฮะ
อืม อืมอืม
อาจจะบอกว่ากำจัดไปแล้วนะฮะแต่ถ้ามัน
วัชพืชก็มีบ้านลุกล้ำก็ยังพอมี
บ้านลุกล้ำอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนักใจ
เออ
ในหนึ่งฤดูกาลในอีก สองสาม เดือนข้างหน้านี่มันทำอะไรไม่ทันนะฮะแต่ว่าเพราะฉะนั้นในส่วนประเด็นสำคัญหรือวัชพืชนะฮะก็ยังเห็นอยู่คลองพระยาสุเรนแล้วกันเอายกตัวยกตัวอย่างเลยนะครับว่าถ้าบอกว่าไม่มีก็ไปจัดการของพระยาสุเรนเสียจะได้เต็มภาคภูมิว่าไม่มีนะครับไม่มีวัชพืชอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะว่าไปดูเมื่อวานนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นถัดมานะก็อยู่ที่พวกเราประชาชนชาวกรุงเทพมหานครจะต้องไม่ทิ้งขยะลงไปนะเพราะว่าวันที่
เอาไม่อยู่เอาไม่ทันหรอก อืม อืม อืมอืม อืม อืม อ่าฮะ <laughs> ยังเต็มอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มีขยะทุกๆสิบห้านาทีนี่รถหกล้อขนขยะนี่ต้องวิ่งออกจากสถานีไอ้อุโมงค์พระรามเก้า
เออ เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรายังทิ้งขยะกันเกลื่อนกลาดนะไม่น่าเชื่อนะครับว่า
เออ
ยังเหมือนเดิมห้าปีที่แล้วปัญหาอะไรนะในการที่ขยะที่ไปจุกตัวอยู่ที่ อุโมงค์พระรามเก้าอุโมงค์ยักษ์เนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า
ก็ยังสร้างปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะปัญหาที่อุโมงค์ยักษ์เหมือนเดิมก็คือว่าขยะครับ
เหมือนเดิม อ่า ครับผมเคาะไว้ตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมฮะพักกันสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวมามาดูกับคำทำนายครับว่า น้ำท่วมเหมือนปีห้าสี่ท่วมทั่วประเทศเนี่ยจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไร
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า